อีกอันหนึ่งนะครับมันมีคำว่า ย่อมพิจารณาแล้วก็มีย่อมรู้ แล้วก็ย่อมรู้ประจักษ์คือคำเหล่านี้นะมันเหมือนกับว่าเราอ่านธรรมะเราอ่านพระสูตรเราอ่านอะไรก็แล้วแต่หรือเราฟังอะไรเราเห็นอะไร เราอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราจะพิจารณา แล้วเราก็จะรู้แล้วก็เราจะรู้ประจักษ์เป็น step step ขึ้นอย่างนั้นหรือเปล่าฮะเป็น
มานั่งที่นี่ พูดเรื่องทุกข์ แล้วก็ไม่หมดละค่ะเพราะว่าจะต้องมีการเกิดอีกนะคะแล้วก็ คงจะได้มีการสนทนาเรื่องทุกข์อีกซึ่งชาติก่อนๆก็คงจะเป็นอย่างนี้นะคะจนกว่าปัญญาสามารถที่จะรู้ความจริงของสภาพธรรมะและมีความเข้าใจหนทางที่จะดับทุกข์เพราะว่าถ้าตราบใดที่ยังมีการเกิดเราอาจจะไม่รู้ว่าทุกขณะเนี่ยค่ะเป็นทุกข์เราจะรู้เพียงทุกจรนะคะอย่างวันนี้เนี่ยถ้าถามใครว่ามีทุกข์หรือยังเนี่ยอาจจะตอบว่ายังไม่มีใช่ไหมคะหรือว่ามีแล้วแต่จะรู้จริงๆในทุกข์ของการเกิดซึ่งเมื่อเกิดแล้วเนี่ยค่ะต้องแก่ ไม่มีใครพ้นได้นะคะเมื่อมีการแก่ เกิดแก่เจ็บแล้วก็ตายจากโลกนี้ไป มัจจุราชนะคะ ผู้เป็นใหญ่ อย่างยิ่งคือความตายเป็นราชา เป็นราชาผู้เป็นใหญ่ มีเสนาที่จะทำให้แต่ละท่านเนี่ยค่ะถึงแก่ขณะสุดท้ายของจิตคือจากโลกนี้ไป ด้วยประการต่างๆซึ่งเลือกไม่ได้เลย ทุกข์ไหมคะ วันหนึ่งแต่เดี๋ยวนี้เหมือนกับว่ายังไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยแต่จะไม่พ้นไปได้เลยค่ะเพราะว่าเมื่อเกิดแล้วก็ต้องตายเกิดแล้วก็ต้องตายแต่ว่าการตายเนี่ยจะตายด้วยอาการอย่างไรตามเสนาของมัจจุราช ไม่ทราบได้อ่านข่าวเรื่องเด็กคนหนึ่งจับปลาได้แล้วก็เอาไปอวดคนอื่นกำลังอวดอยู่นี่นะคะยกปลาชูขึ้นปลาหมอก็เข้าไปในปาก ลองคิดถึงนะคะความตายเสนาของมัจจุราชเนี่ยจะส่งใครมาที่จะทำให้แต่ละคนเนี่ยจากโลกนี้ไปด้วยอาการต่างๆซึ่งเลือกไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นจะเห็นได้จริงๆค่ะว่าที่เกิดแล้วไม่ตายไม่มีแต่ว่าก่อนจะตายเนี่ยก็มีทุกข์เล็กทุกข์น้อยทุกข์ใหญ่มากบ้างน้อยบ้างนะคะแล้วแต่กรรมที่ได้กระทำแล้วแล้วก็เกิดอีกแล้วก็นั่งสนทนาธรรมเรื่องทุกข์อีก จนกว่าจะมีปัญญาจริงๆที่สามารถที่จะเข้าใจหนทางที่จะทำให้พ้นจากทุกข์คือไม่ต้องมีการเกิดอีกเลยเพราะได้มีความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นทุกข์อื่นก็ตามแต่ถ้าไม่มีการเกิดเลยเนี่ยทุกข์ทั้งหลายก็มีไม่ได้ แต่กว่าจะไม่มีการเกิดเลยเนี่ยไม่ใช่ว่าด้วยความปรารถนาหรือว่าด้วยการไม่รู้อะไรเลยแต่ต้องเป็นผู้ที่มีความเข้าใจถูกมีความเห็นถูกในสัจธรรมทั้งสี่นะคะคือในทุกข์ว่าทุกข์จริงๆเนี่ยค่ะก็คือการเกิดขึ้นและดับไปของทุกอย่าง มิฉะนั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย ขณะที่เกิดนะคะ ก็ต้องดับแล้วก็สืบต่อจนกระทั่งเป็นเด็กจนกระทั่งโตจนกระทั่งแก่จนกระทั่งตายนี่เป็นของที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยแต่ไม่ได้ประจักษ์เลยนะคะว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยค่ะความที่เคยคิดว่าเป็นเราหรือว่ามีเราหรือมีสิ่งต่างๆเนี่ย เราสะสมมานานเท่าไหร่ แล้วจะรู้ปรมัตถสัจจะ คือความจริงแท้ว่าสิ่งที่ปรากฏเนี่ยนะคะความจริงจริงๆของสิ่งที่มีจริงนั้นคืออะไร ขณะนี้ค่ะเห็นคน สมมุติสัจจะ เห็นเก้าอี้เห็นโต๊ะทั้งหมดนะคะเป็นสมมุติสัจจะแต่สมมุติสัจจะจะมีไม่ได้เลยค่ะถ้าไม่มีปรมัตถสัจจะ เช่นในขณะนี้เห็นสิ่งต่างๆแต่ถ้าไม่มีสิ่งที่กำลังปรากฏทางตากับจิตที่เห็นความคิดเรื่องราวของสิ่งต่างๆก็มีไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้ที่ไตร่ตรองธรรมะนะคะ สมมุติสัจจะเนี่ยค่ะเมื่อไหร่คะ ลองคิด พิจารณา ถ้าเป็นผู้ที่ไตร่ตรองธรรมะนะคะสมมุติสัจจะความจริงซึ่งทุกคนรู้โดยสมมุติให้เป็นที่รู้กันว่านี่เป็นหญิงนั่นเป็นชายนั่นเป็นโต๊ะนี่เป็นเก้าอี้นะคะ เมื่อไหร่คะที่เป็นสมมุติสัจจะ คะ เดี๋ยวนี้เอง ใช่ไหมคะถ้าศึกษาธรรมะเนี่ยค่ะไตร่ตรองจะไม่พ้นจากสิ่งที่มีจริงๆนะคะเราอาจจะศึกษาคำว่าสมมุติหมายความว่าอะไรสัจจะหมายความว่าอะไรแต่สมมุติสัจจะเมื่อไหร่ ต้องไม่ลืมว่าเดี๋ยวนี้เอง เป็นสมมุติสัจจะ ถ้าไม่มีปัญญาจริงๆนะคะไม่สามารถที่จะรู้ความจริงว่า สิ่งที่กำลังปรากฏที่เราเข้าใจว่าเป็นคนสัตว์สิ่งต่างๆนั้นแท้จริงความจริงของสิ่งนั้นคืออะไร นี่คือปรมัตถสัจจะ มีสมมุติกถา เช่นในพระสูตรนะคะกล่าวถึงพระเจ้าปเสนทิโกศลพระเจ้าพิมพิสารท่านพระอานนท์เป็นต้นท่านอนาถบิณฑิกะ ถ้าไม่สมมุติชื่อจะไม่รู้เลยว่าหมายความถึงใครแต่สิ่งที่มีจริงที่เป็นปรมัตถสัจจะ ผู้ที่ฟังเนี่ยค่ะถ้าไตร่ตรองก็สามารถที่จะเข้าใจได้นะคะในขณะที่ฟังว่ากำลังฟังสมมุติกถาหรือว่าปรมัตถกถา คำพูดที่เกี่ยวกับเรื่องของสภาพธรรมะที่มีจริงนะคะเป็นปรมัตถกถา และสิ่งที่มีจริงไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหนเลย ถ้าไปแสวงหาจริงหรือเปล่าคะ ยังไม่ได้เกิด แต่ว่าสิ่งที่เกิดแล้วเนี่ยค่ะมีจริงไม่ต้องแสวงหาเลยแต่เมื่อไม่รู้ความเป็นปรมัตถสัจจะ ก็เข้าใจเพียงสมมุติสัจจะเท่านั้นเอง กว่าจะเข้าใจถูกต้องนะคะจากการที่เคยยึดถือและเข้าใจสมมุติสัจจะมาเป็นเข้าใจปรมัตถสัจจะ เพียงแค่นี้ค่ะเราก็จะรู้ความลึกซึ้งของธรรมะว่า ไม่ใช่เพียงฟัง แต่ต้องไตร่ตรอง ถ้ามีสมมุติกถาหรือสมมุติสัจจะกับปรมัตถกถาและปรมัตถสัจจะเมื่อไหร่ ต้องรู้ว่าเดี๋ยวนี้ ธรรมะทั้งหมดเนี่ยค่ะเดี๋ยวนี้ทั้งนั้น ขณะนี้นะคะกำลังเป็นสมมุติสัจจะหรือว่าปรมัตถสัจจะ ใครจะรู้ได้ไหมคะนอกจากตัวเอง ได้ฟังเรื่องสภาพธรรมะ ไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวตนเป็นปรมัตถกถา คำพูดที่เกี่ยวกับสภาพธรรมะที่มีจริงๆที่ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเลยนะคะมีเหตุปัจจัยก็เกิดแล้วก็ดับไปอย่างรวดเร็ว แต่ว่าขณะนี้เข้าใจสมมุติสัจจะหรือว่าถึงลักษณะของสภาพธรรมะที่เป็นปรมัตถสัจจะ นี่คือการฟังค่ะและจะได้เข้าใจตามความเป็นจริงว่าต้องเป็นปัญญาของผู้ฟัง และผู้ที่ไตร่ตรองนะคะค่อยๆเข้าใจถูกขึ้นจนกระทั่งสามารถที่จะเข้าใจได้ว่าขณะไหนเป็นการเข้าใจ ปรมัตถ์และขณะไหนเป็นการเข้าใจสมมุติ ทั้งๆที่ขณะนี้มีสภาพธรรมะกำลังปรากฏนี่ค่ะ เป็นสภาพธรรมะจริงๆกำลังปรากฏจริงๆความเข้าใจเข้าใจระดับไหน ถ้าเข้าใจในลักษณะของปรมัตถธรรมต้องเป็นสติสัมปชัญญะไม่ใช่เพียงฟังเรื่องราวนะคะถ้าฟังเรื่องราวก็เข้าใจสมมุติกถาที่กล่าวโดยชื่อให้เป็นที่รู้กันว่าหมายความถึงอะไรแต่ว่าลักษณะของปรมัตถธรรมกำลังมีจริงๆ เพราะฉะนั้นขณะที่ฟังนี้เองนะคะสามารถที่จะเห็นความต่าง ของสมมุติกถาและปรมัตถกถาจนกว่าจะถึงการที่รู้ลักษณะของปรมัตถธรรมเป็นปรมัตถสัจจะ แค่สองคำ แต่ต้องอาศัยการพิจารณาและต้องรู้ด้วยว่าขณะนี้เองเป็นสิ่งที่มีจริง สำหรับเรื่องการสนทนาธรรมเนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องที่ ได้อ่านสูตรนี้แล้วนะคะแล้วก็บางท่านก็อาจจะกำลังอ่านอรรถกถาก็ได้นะคะถ้ามีอะไรที่จะสนทนากันก็เชิญหรือว่าเรื่องอะไรก็ได้เท่าที่ได้รับฟังมาแล้วเพราะว่าควรจะเป็นความเข้าใจของผู้ที่ฟังนะคะเป็นความเข้าใจจริงๆไม่ใช่เป็นแต่เพียงการฟังเรื่องราวเท่านั้น ขอเชิญผู้ร่วมสนทนาค่ะมีไหมคะ ชีวิตประจำวัน
จะขอความกรุณาท่านวิทยากรท่านใดท่านหนึ่งช่วย ทำความกระจ่างให้ผมจะได้อ่านพระสูตรนี้เข้าใจชัดขึ้น อย่างเช่นคำว่า เหตุ นะแล้วก็มีคำว่าสมุทัย เนี่ยมันคล้ายๆกันหรือมันต่างกันยังไงแล้วก็มีคำว่ากำเนิดแล้วก็มีแดนเกิดอะไรอย่างนี้เป็นต้น ขอบพระคุณครับ
คือท่านอธิบายนะครับก็คือ ทุกข์ก็มีทุกประการทั้งปวงซึ่งมีความแก่และความตายเนี่ยเป็นที่สุดเลยนะครับทุกข์เนี่ยมีอะไรเป็นเหตุ แล้วทุกข์เกิดมาจากอะไร มีอะไรเป็นเหตุนะครับ อะไรที่เป็นเหตุที่จะทำให้เกิดทุกข์ก็เพราะว่ามีชาติ เพราะหรือเราจะบอกว่าเพราะมีชาตินะชาติจึงทำให้ทุกข์เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น พระองค์ท่านจึงอธิบายว่ามีอะไรเป็นเหตุมีอะไรเป็น กำเนิดอะไรเป็นแดนเกิด เพราะฉะนั้นคำเหล่านี้ก็คือเพื่อที่จะอธิบาย ว่าการที่ทุกข์จะเกิดขึ้นได้นะฮะ มี อะไรเป็นเหตุมีอะไรที่จะ ทำให้เกิด ก็คือเป็นเพียงการขยาย ให้เห็นความหลากหลายนะครับว่าทุกข์จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มีชาติเนี่ยเป็นเหตุ หรือว่ามีชาติเนี่ยเป็น กำเนิดเพราะว่าเมื่อเป็นมีชาติแล้วก็ทำให้ทุกข์เกิด ทุกข์กำเนิดมาจากไหนทุกข์กำเนิดมาจากเพราะมีการมีชาติใช่ไหมฮะแล้วทรงก็ขยายไปว่าเป็นมีชาติเป็นกำเนิดมีชาติเป็นแดนเกิด
เอาใกล้ๆเหตุกับสมุทัยเนี่ยใกล้ๆกันไหมอันเดียวกันหรือเปล่า
ครับ ครับก็ใกล้กันครับแต่ว่าก็ทรง
ใกล้กันนะ
ใช้พยัญชนะที่ต่างกันเพื่อที่จะย้ำแล้วก็ให้เห็นถึงความลึกซึ้งของทุกข์เนี่ยว่าทุกข์เนี่ยมีอะไรเป็นเหตุ
ครับ คือ เวลาเราเรียนเรื่อง
นะครับเหตุครับ เราก็มีทุกข์ประการต่างๆ ทุกข์กายทุกข์ใจความโศก ความ ยินร้ายต่างๆมากมายนะครับซึ่งที่สุดของทุกข์ในแต่ละชาติก็คือความแก่และก็ความตาย ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ เราก็คงจะ เห็นโทษนะครับว่าที่สุดของทุกข์ในแต่ละชาติก็คือชราและมรณะ แต่ว่ามีใครเคยคิดบ้างไหมครับว่าอะไรเป็นเหตุ ของ ความแก่ความตาย เราก็อยู่ในสังสารวัฏไปด้วยความเพลิดเพลินบ้างความวิตกกังวลความสะดุ้งกลัวต่างๆแต่ว่าพระโพธิสัตว์พระองค์ทรงพิจารณานะครับว่าอะไรเป็นเหตุของ ทุกข์ก็คือที่สุดก็คือชราและมรณะ อะไรเป็น ความดับแห่งทุกข์อะไรเป็นหนทางที่จะเป็นไปเพื่อการดับทุกข์ที่จะไม่มี ชราไม่มีมรณะ ซึ่งก็รวมไปถึงไม่มีทุกข์ทั้งปวงด้วย พระองค์จึงได้ ทราบความเป็นจริงความเป็นไปของสังสารวัฏนะครับว่าเพราะมีความไม่รู้คืออวิชชา จึงมี การกระทำกรรมที่เป็นกรรมดีบ้างกรรมไม่ดีบ้างที่จะให้เวียนวนอยู่ในวัฏฏะนี้ แล้วก็จนกระทั่งมีการเกิดในแต่ละชาติแล้วก็มีทุกข์ทั้งมวล วนไปเป็นวัฏฏะอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพระองค์จึงพิจารณาว่าทุกข์ทั้งหลายจะดับได้ จะหมดได้นะครับก็เพราะว่าไม่มีการเกิด ซึ่งรากฐานลึกก็คือความไม่รู้หรืออวิชชาซึ่งถ้ายังไม่ได้ถ่ายถอนก็จะต้องเป็นไปแต่ถ้าถ่ายถอนอวิชชาได้ด้วยปัญญา เหมือนแสงสว่างนะครับก็ทำให้ความมืดหายไปจึงจะออกจากวัฏฏะได้ จึงจะประจักษ์ถึงลักษณะของพระนิพพานจริงๆ จึงจะเป็นไปเพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบนะครับเพราะฉะนั้นพระสูตรนี้ก็คงจะเป็นพระสูตรที่ พระองค์ทรง แสดงเพื่อให้ภิกษุและสาวกทั้งหลายได้เข้าใจถึงหนทาง ปฏิปทาในการที่จะ ดับทุกข์นั่นเองนะครับ
เชิญคุณธิดาค่ะ
ค่ะสำหรับพระสูตรนี้นะคะก็ เป็นพระสูตรที่ให้เห็นความจริงนั่นเอง เพราะว่าพระธรรมที่ทรงแสดงนะคะไม่พ้น จากการที่อบรมปัญญาเพื่อการสิ้นทุกข์นั่นเอง ซึ่งก็คงต้องมาพิจารณาเราเองด้วยนะคะว่าเรามีความต้องการที่จะ ไม่เกิดอีกหรือเปล่าหรือความที่จะ ที่สุดแห่งทุกข์นี้เพราะว่าการที่จะที่สุดแห่งทุกข์ได้นะก็คือต้องถึงความเป็นพระอรหันต์นั่นเองคือไม่เกิดอีกเลยนี่คือออกจากวัฏฏะเลย แต่หนทางของการอบรมนี้มีซึ่งในพระสูตรนี้ท่านก็จะแสดงถึงหนทางนั่นเองนะคะปฏิปทาที่จะทำให้เรา ถึงความที่สุดแห่งทุกข์ได้ ซึ่ง ท่านจะแสดงถึงให้เห็นถึงปัจจัยที่ให้ธรรมะนี้เกิดขึ้นนั่นเอง เพราะว่าถ้าเราไม่รู้ถึง ธรรมะใดเป็นปัจจัยให้ผลเกิดขึ้นเนี่ยยากที่จะดับธรรมะเหล่านั้นและธรรมะเหล่านั้นนะก็ไม่พ้นสภาพธรรมะที่เป็นทุกข์นั่นเองเพราะฉะนั้นในพระสูตรนี้ท่านถึงแสดงถึงเหตุ ที่ให้เกิดทุกข์นะแล้วก็แสดงถึงว่ามีธรรมะใดเป็นเหตุมีธรรมะใดเป็นสมุทัย แล้วก็มีธรรมะใดเป็นกำเนิดแล้วก็มีธรรมะใดเป็นแดนเกิด ซึ่งจะเห็นถึงเหตุที่จะให้เกิดผล เพราะว่าถ้าเหตุนี้ยังมีอยู่ผลย่อมมีชาติชรามรณะย่อมมีนะถ้ายังมีธรรมะที่ทรงไว้ซึ่งทุกข์อยู่ เพราะฉะนั้นพระสูตรนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นการ อบรมปัญญานะคะที่จะมีความเห็นถูกในสภาพธรรมะที่มีจริง และถ้าหากเราศึกษาเราจะเห็นได้ว่าพระธรรมที่ทรงแสดงเนี่ยไม่พ้นเรื่องของการอบรมเจริญสติปัฏฐานนั่นเอง รู้ในสภาพธรรมะที่ปรากฏในขณะนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราจะสิ้นทุกข์ได้นะก็ต้องรู้จักทุกข์นั้นคืออะไร และทุกข์นี้ก็คือสภาพธรรมะที่เกิดดับอยู่ในขณะนี้เองแต่เราเห็นถึงความเป็นทุกข์หรือไม่
คือไม่โง่ถึงขนาดไม่รู้ แต่ถามต่อไปอีกว่า
แต่ไม่ประจักษ์
ฮะตรงเนี้ยฮะที่ผมอยากจะเอายึดถือเป็นแนวทางเท่านั้นเองว่าเวลาเราอ่านเนี่ยเราควรจะพิจารณา
ใช่ไหมครับว่าเหตุทุกข์
ทีนี้คำว่าพิจารณาไปพิจารณาไปเนี่ยท่านอาจารย์ครับมันจะเหมือนกับว่าเราพิจารณาอีกหรือเปล่า ทีนี้พออ่านในพระสูตรเนี่ยบอกว่าอ่านย่อมพิจารณา ย่อมรู้ย่อมรู้ประจักษ์อะไรเงี้ย คำมันคล้ายๆมันลึกลงลึกลงอ่ะเราจะทำตัวยังไงในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติเท่านั้นเองคือที่เรียนถามตรงนี้ครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ คงไม่ต้องตามใครใช่ไหมคะ
ครับผม
แต่ละคนก็ตามการสะสมและแต่ละคนก็รู้ว่าการฟังพระธรรมเนี่ยค่ะเพื่อเข้าใจ อะไรข้อสำคัญที่สุดนะคะถ้าเข้าใจเรื่องราวก็จะไม่เข้าใจลักษณะของสิ่งที่มีจริงๆที่กำลังปรากฏ เพราะฉะนั้นเวลาที่ฟังแล้วเนี่ยค่ะต้องรู้ว่า คำนั้นๆเนี่ยค่ะเมื่อไหร่คืออะไร อย่างขณะนี้นะคะ ได้ยินใช่ไหมคะอย่างคำถามของคุณเด่นพงษ์ครั้งแรกเรื่องของเกิดเหตุเกิดแดนเกิดพวกนี้นะคะก่อนอื่นค่ะขณะนี้ อะไรเกิด ก่อนที่จะไปรู้ถึงเหตุเกิดแดนเกิดเป็นต้นนะคะขณะนี้อะไรเกิด ปัญญาต้องมีในขณะนี้ค่ะถ้าปัญญาขณะนี้ไม่มีขณะต่อไปก็เจริญขึ้นมากขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่กล่าวถึงเนี่ยนะคะต้องเป็นความเข้าใจถูกความเห็นถูก ในสิ่งที่กำลังมีและกำลังปรากฏจึงจะเข้าใจสิ่งที่เรากำลังกล่าวถึงได้เพราะว่าถ้ากล่าวถึงทุกข์เนี่ยค่ะแล้วว่าไม่รู้ว่าขณะนี้อะไรเป็นทุกข์หรือไม่รู้ว่าขณะนี้อะไรเกิดเราก็ไม่ได้ไปที่ไหนเลยนอกจากว่าเป็นเรื่องราวนะคะแต่ว่าขณะนี้ค่ะมีสภาพธรรมะจริงๆเพราะฉะนั้นขณะนี้ถ้าจะกล่าวถึงการเกิด ขณะนี้อะไรเกิดคะก่อนอื่นเลยไม่ต้องไปถึงแดนเกิด ขณะนี้อะไรเกิด
สภาพธรรมเกิด
สภาพธรรมะอะไรมีหลายอย่างค่ะ
เห็นได้ยิน
ค่ะเห็นได้ยินนะคะ
ทุกอย่างเลยฮะมันเยอะ
ค่ะเกิดแล้วดับไหมคะ
ดับทันทีครับ
นี่คือทุกข์
ครับผม
และจะสิ้นสุดได้ไหม
สิ้นสุดไม่ได้จนกว่าจะถึงนิพพานฮะ
ค่ะจนกว่าจะมีปัญญาคือความเห็นถูกต้อง
ต้องมีปัญญาครับครับผม
ในลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏเพราะฉะนั้นความรู้ต้องตามลำดับอย่างที่ทรงแสดงเนี่ยค่ะ
ครับ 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 ครับ
ผู้ที่รู้แจ้งสภาพธรรมะนะคะ ดับกิเลสหมดเป็นพระอรหันต์ไม่เกิด
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็รู้ได้ค่ะว่าตราบใดที่ยังมีความไม่รู้ในสิ่งที่กำลังปรากฏขณะนี้นะคะก็ยังต้องเกิด เพราะฉะนั้นแต่ละขณะที่เกิดระดับนะคะก็เกิดอีกระดับอีกตามปัจจัยคือเมื่อยังมีอวิชชาความไม่รู้ก็เป็นเหตุที่จะให้สภาพธรรมะเกิดและก็ดับอยู่เรื่อยๆจนกว่าความรู้นั้นจะสมบูรณ์นะคะคือดับกิเลสหมด การเกิดขึ้นของสภาพธรรมะทั้งหลายก็มีไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นคำอธิบายของคำว่ารู้
ค่ะ
กับรู้ประจักษ์เนี่ย
ค่ะ
มันอย่างที่ ที่อาจารย์เคยพูดว่ามันมีปัญญา 2-3 ระดับเมื่อกี้ท่านอาจารย์อนบก็กำลังพูดคล้ายๆอย่างนั้นหรือเปล่าครับท่านอาจารย์
ปัญญาต้องเริ่มจากการฟัง
ฟังครับ
ฟังและพิจารณาไตร่ตรอง
ครับ
และรู้ว่าฟังนะคะพิจารณาไตร่ตรองเพื่อให้เข้าใจความจริงของสภาพธรรมะที่มีจริงๆที่กำลังปรากฏเพราะว่าทรงแสดงความจริงของสภาพธรรมะ เช่นทุกข์เนี่ยค่ะก็เป็นความจริงของสภาพธรรมะในขณะนี้ ซึ่งมีปัจจัยก็เกิด แต่ปัจจัยที่ทำให้สภาพธรรมะทั้งหลายต้องเกิดดับอยู่เรื่อยๆนะคะไม่สิ้นสุดคือความไม่รู้
ครับ
อวิชชา
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็มีความไม่รู้ในสิ่งที่กำลังปรากฏ จนกว่าจะค่อยๆรู้ขึ้นค่ะ
ครับ แล้วมี
นี่คือหนทางนี่คือผู้รู้หนทางที่จะดับทุกข์ มิฉะนั้นแล้วเราก็จะกล่าวแต่เพียงทุกข์นะคะแต่ว่าไม่รู้หนทางที่ดับทุกข์ว่าหนทางที่ดับทุกข์นั้นคืออะไรแต่ถ้ารู้ว่าทุกข์เกิดเพราะอวิชชา หนทางที่ดับทุกข์ก็คืออบรมเจริญวิชาความรู้ถูกในลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏ
คือมีคำว่า มีกับปรากฏ สังขารไม่มีหรือสังขารมีแต่พอวิญญาณใช้คำว่ากับวิญญาณนี่ใช้คำว่าปรากฏ อาจจะมีความหมายพิเศษในทางปรมัตถ์ ทางพระอภิธรรมเท่านั้นเองท่านอาจารย์ครับครับผม
ค่ะ คุณเด่นพงษ์มีกิเลสไหมคะ
มีครับ
ปรากฏหรือเปล่า
ไม่ปรากฏครับ
และบางการละกิเลสปรากฏหรือเปล่า
ไม่รู้ ถ้าเห็นชัดก็ปรากฏแต่หลายกรณีไม่เห็น
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็แม้ว่ามีก็ไม่ปรากฏ
อ๋อครับ
และกำลังปรากฏคือเกิดขณะนั้น
ครับ
ปรากฏขณะนั้นกำลังนอนหลับสนิทเนี่ยค่ะยังมีกิเลสที่สะสมอยู่ในจิตนะคะพร้อมที่จะเกิดเมื่อมีการเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรสการรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสการคิดนึกแต่กำลังหลับไม่รู้อารมณ์ทางหนึ่งทางใดเลยแม้มีกิเลสที่สะสมอยู่ในจิตเป็นอนุสัยนะคะก็ไม่ปรากฏค่ะ
ครับ ครับมีครับ มีแต่ไม่ปรากฏครับขอบพระคุณครับและอีกคำหนึ่งครับท่านอาจารย์ครับเมื่อวิญญาณไม่มี
ค่ะ
นามรูป พึงปรากฏหรือหนอ นามรูปนามกับรูปเป็นคำเดียวกันผมก็เลยงงว่าเอ๊ะวิญญาณ
ไม่ใช่
มีนามรูปแต่ผมก็ไม่เข้าใจครับผม
คำเดียวกันนะคะ ค่ะ ขณะที่วิญญาณเกิดคือจิตเกิด
ครับ
ต้องมีเจตสิกซึ่งเป็นนามธรรมเกิดร่วมด้วย
ครับ
ถ้าไม่มีจิตเจตสิกจะเกิดไม่ได้เลย
ไม่ได้ครับ
ค่ะเพราะเหตุว่าเจตสิกเป็นสภาพธรรมะที่เกิดกับจิตนะคะหรือจะกล่าวว่าเกิดในจิตก็ได้
ครับผมครับผม ครับผม
ในภูมิที่มีขันธ์ห้าเนี่ยค่ะก็มีรูปเกิดร่วมด้วย
ครับผม
เพราะฉะนั้นเมื่อปฏิสนธิจิตเกิดจะมี เจตสิกนะคะซึ่งเป็นวิบากเกิดขึ้นเพราะกรรม เกิดกับจิต พร้อมทั้งกรรมมัชรูป ในภูมิที่มีขันธ์ห้า
เพราะผมเห็นคำว่านามกับรูปเอ๊ะถ้าวิญญาณมีนามก็น่าจะมี
เจตสิกค่ะเจตสิกค่ะ
เจตสิกครับผมขอบพระคุณ
และขณะนี้มีนามไหมคะ เจตสิก
มีครับ
ค่ะขณะนี้มีวิญญาณไหมคะ
มีครับ
ค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะอะไร
มันก็เกิดมาด้วยกัน
จิตทุกประเภทเป็นวิญญาณแล้วแต่ว่าจะกล่าวถึงวิญญาณไหน
ครับเป็นวิญญาณครับ ครับ
เช่นขณะปฏิสนธินะคะก็เป็นวิบากซึ่งเป็นผลของกรรมแต่ขณะนี้จะกล่าวว่าไม่มีวิญญาณก็ไม่ได้และขณะนี้นะคะที่ มีจิตเนี่ยค่ะ มีรูปเกิดหรือเปล่าแม้ว่าจะไม่เกิดกับจิต
มีรูปเกิดครับ
ค่ะจิตเว้น10ดวงเท่านั้นนะคะในกามภูมิที่ไม่เป็นปัจจัยให้รูปเกิดคือจิตเห็นจิตได้ยินจิตได้กลิ่นจิตลิ้มรสจิตรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสกายรวม10นะคะในกามภูมินะคะจะไม่เป็นปัจจัยให้รูปเกิด นอกจากนั้นแล้วถึงจะหลับสนิทนะคะเมื่อมีจิตจิตนั้นก็เป็นปัจจัยให้กรรมชรูปเกิดจิตตชรูปเกิด
อีกอันหนึ่งท่านอาจารย์ ภิกษุนั้น เมื่อเสวยเวทนาที่ปรากฏทางกาย ก็รู้ชัดว่าเราเสวยเวทนาที่ปรากฏทางกายเมื่อเสวยเวทนาที่ปรากฏทางชีวิต ก็รู้ว่าเรา เสวยเวทนาที่ปรากฏทางชีวิตคำว่าทางชีวิตเนี่ย มันจะเหมือนทางจิตทางวิญญาณอย่างนั้นหรือเปล่าครับท่าน
ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ จะต้องมีเวทนา แต่ก็แยกนะคะเป็นทางกายกับทางใจถ้ากล่าวเพียงสองว่าทางกายกับทางใจเนี่ยนะคะทางกายหมายความถึงทวารห้า
ครับ ครับ ครับ
เฉพาะมโนทวารเท่านั้นที่เป็นทางใจ
แล้วต่างกับชีวิตยังไงคำว่าชีวิต
ค่ะปกติ ไม่ได้ค่ะก็หมายความว่าตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่
ตราบใดที่มีชีวิตอยู่ก็คือมีวิญญาณอยู่
ค่ะ ก็จะมี ค่ะก็จะมีเวทนา
คือมีจิต จะมีเวทนา
ค่ะถ้าตายแล้วเวทนาไม่มีแน่นะคะแต่เวลาที่กล่าวถึงขณะที่มีชีวิตเนี่ยก็จะมีการรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจด้วย
ไม่มีครับผมอันนี้
เพราะฉะนั้นถ้ากล่าวเพียงสองนะคะคือเวทนาทางกายกับเวทนาทางใจ เวทนาทางกายหมายรวมทั้งห้าทวาร
เวทนาทาง
เฉพาะมโนทวารทวารเดียวนะคะที่เป็นทางใจ
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็ครบค่ะ
ก็เลยใช้คำว่าชีวิต
ค่ะ
แทนครับผม
เชิญคุณบงค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะกราบท่านอาจารย์ที่เคารพค่ะ ท่านอาจารย์คะจากที่เราอ่านพระสูตรอะไรนะคะก็มีการสอบถามเรื่องข้อความในพระสูตรแต่ท่านอาจารย์ก็มักจะ กลับมาตรงที่บอกว่าขณะนี้สภาพธรรมอะไรปรากฏเหมือนกับว่าถ้าเผื่อเราไม่ได้ศึกษาตรงนี้เนี่ยรู้ชัดตรงนี้เราจะไปรู้เรื่องในพระสูตรจริงๆตรงนั้นอ่ะมันคงจะไม่ได้ทำนองนั้น
เป็นแต่เพียงชื่อค่ะ
ใช่ไหมคะ
แต่ว่าสภาพธรรมะจริงๆต้องขณะนี้
ค่ะเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่า เรามาฟังนั่งอ่านพระสูตรเนี่ยความเข้าใจตรงที่จะเข้าใจการอบรมเจริญสติปัฏฐานตรงนั้นต้องเป็นพื้นอยู่แล้วแล้วเราก็มาหาความชัดเจนขึ้นจากพระสูตรอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะคือการฟังเพื่อให้เข้าใจธรรมะนะคะในความเป็นอนัตตาของธรรมะจนกระทั่งมั่นคงเพราะว่าได้ฟังจนกระทั่งกี่ครั้งกี่คราวก็คือเรื่องของธรรมะทั้งหมดตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ใช่เราเป็นธรรมะแม้ได้ฟังอีกพันครั้งแสนครั้งชาติ นะคะ ก็คือเพื่อให้มีความมั่นคงจริงๆว่าไม่มีเราที่จะทำอะไร มิฉะนั้นโลภะกับความไม่รู้เนี่ยค่ะก็จะทำให้เคลื่อน จากความเห็นถูกไปสู่การประพฤติปฏิบัติที่ไม่ทำให้รู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริง
ค่ะเพราะฉะนั้นการอบรมก็คือควรจะเข้าใจว่าสภาพธรรมะอะไรปรากฏนะคะแล้วก็ศึกษาพระสูตรไปเรื่อยๆเพื่อความมั่นคงก็กราบท่านอาจารย์อีกเรื่องหนึ่งคือท่านอาจารย์
เชิญคุณวงค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะกราบท่านอาจารย์ที่เคารพค่ะ ท่านอาจารย์คะจากที่เราอ่านพระสูตรอะไรนะคะก็มีการสอบถามเรื่องข้อความในพระสูตรแต่ท่านอาจารย์ก็มักจะ กลับมาตรงที่บอกว่าขณะนี้สภาพธรรมอะไรปรากฏเหมือนกับว่าถ้าเผื่อเราไม่ได้ศึกษาตรงนี้เนี่ยรู้ชัดตรงนี้เราจะไปรู้เรื่องในพระสูตรจริงๆตรงนั้นอ่ะมันคงจะไม่ได้ทำนองนั้น
เป็นแต่เพียงชื่อค่ะ
ใช่ไหมคะ
แต่ว่าสภาพธรรมะจริงๆต้องขณะนี้
ค่ะเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่า เรามาฟังนั่งอ่านพระสูตรเนี่ยความเข้าใจตรงที่จะเข้าใจการอบรมเจริญสติปัฏฐานตรงนั้นต้องเป็นพื้นอยู่แล้วแล้วเราก็มาหาความชัดเจนขึ้นจากพระสูตรอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะคือการฟังเพื่อให้เข้าใจธรรมะนะคะในความเป็นอนัตตาของธรรมะจนกระทั่งมั่นคงเพราะว่าได้ฟังจนกระทั่งกี่ครั้งกี่คราวก็คือเรื่องของธรรมะทั้งหมดตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ใช่เราเป็นธรรมะแม้ได้ฟังอีกพันครั้งแสนครั้งชาติ นะคะ ก็คือเพื่อให้มีความมั่นคงจริงๆว่าไม่มีเราที่จะทำอะไร มิฉะนั้นโลภะกับความไม่รู้เนี่ยค่ะก็จะทำให้เคลื่อน จากความเห็นถูกไปสู่การประพฤติปฏิบัติที่ไม่ทำให้รู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริง
ค่ะเพราะฉะนั้นการอบรมก็คือควรจะเข้ากราบท่านอาจารย์อีกเรื่องหนึ่งคือท่านอาจารย์กล่าวเหมือนกับว่าทำความดีเท่าไหร่ก็ไม่พอ ก็เลยมาคิดว่าที่ว่าทำความดีน่ะเพราะว่ามันก็ยังไม่ออกจาก วัฏฏะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจว่า จะต้องมีปัญญาที่จะเจริญมากกว่านั้นก็คือรู้สภาพธรรมว่ามันไม่ใช่เราก็มันมีพูดกันในทำนองที่ว่าก่อนที่จะเข้าใจตรงนี้ต้องมีศีลที่บริสุทธิ์ซะก่อนดิฉันก็ งงตรงนี้ว่าจะเชื่ออย่างนั้นได้อย่างไรในเมื่อคนเรามันไม่ใช่ว่าจะมาดีอยู่ตลอดมันก็ต้องมีดีมีเลวสลับกันคุณจะให้ดีตลอดยังไงไม่ผิดอะไรเลยศีลบริบูรณ์แล้วเมื่อไหร่ที่จะได้เจริญปัญญาตรงนี้ท่านอาจารย์ช่วยกรุณาอธิบายนะคะ
ค่ะศีลและวิสุทธินะคะขณะที่สติสัมปชัญญะเกิด รู้ลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏ วิสุทธิจากความเป็นตัวตนหรือความเห็นผิดหรือหนทางที่ผิดมิฉะนั้นแล้วถึงมีศีลไม่มีปัญญาก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏได้ ด้วยเหตุนี้เพียงศีล ไม่ใช่ทำให้สามารถที่จะดับกิเลสได้แต่ต้องเป็นความเห็นถูกนะคะและในขณะที่ ความเห็นถูกเกิดขึ้น มีการรู้ลักษณะของสิ่งที่ปรากฏจะกล่าวว่าไม่มีศีลไม่ได้เพราะว่าศีลมีหลายอย่างตั้งแต่ศีลห้าคือ ไม่ประพฤติทุจริตทางกายทางวาจา5ประการนะคะแล้วก็ยังมีอินทริยสังวรศีลถ้าสำหรับเป็นพระภิกษุก็มีปาติโมกขสังวรศีลก็ต้องเข้าใจความหมายของศีลด้วยค่ะว่าหมายความถึงศีลอะไร เพราะว่าถ้าจะเป็นเพียงศีล5ศีล8นะคะหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ถ้ามีการบัญญัติศีลจากกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดแต่ไม่มีความเห็นถูกความรู้ถูกในลักษณะของสิ่งที่ปรากฏ ก็ไม่สามารถที่จะดับกิเลส
ค่ะคือถ้าเผื่อเข้าใจผิดแล้วดิฉันเสียดายโอกาสนะคะเพราะอย่างในชีวิตประจำวันนี่บางครั้งดิฉันก็ยังมี เบี้ยวผิดศีลบ้างพูดอะไรเฉยๆเกๆแต่เมื่อฟังธรรมะแล้วในบางขณะก็ยังสามารถที่จะเข้าใจ มีปัญญาเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ามันก็มีการสลับกันไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะเพราะว่ากุศลจิตจะเกิดตลอดเวลาไม่ได้ แม้แต่คนที่จะกล่าวว่านะคะเป็นผู้ที่ถือศีล จะเป็นถือศีล5หรือ8ก็ตามแต่แต่จิตเป็นอะไร ไม่ล่วงทุจริตกรรมคือไม่ฆ่าสัตว์แต่อกุศลจิตมีไหม เพราะฉะนั้นการที่จะดับกิเลสเนี่ยค่ะก็ต้องเป็นปัญญาเท่านั้นถ้าเพียงแต่ศีลแล้วก็คิดว่าได้รักษาศีลนะคะไม่ล่วงศีลทางกายทางวาจากี่ข้อก็ตามแต่แต่ว่าไม่เข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏ